สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชม ช่อง Jr. Channel นะครับ ช่องหวยฟรี วันนี้ก็มาพบกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ ผมกับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นสูตรเลขเด็ดหรือว่าเลขวิ่งบนนะครับ ไม่ปักหลักนะครับ ก็จะมีสองสูตรนะครับในคลิปนี้นะครับ สูตรแรกนี้ก็จะเป็นสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับ สูตรนี้เคยเข้าเคยลงเคยหลุดนะครับ สถิติก็ถือว่าเดินดีนะครับ แต่ว่าก็มีเข้ามีหลุดนะครับ สถิติ ที่เข้ามานะครับจากงวดที่ออกสองเจ็ดสองนะครับงวดแรกนะครับที่เริ่มเข้ามา แล้วก็มาหลุดนะครับงวดที่ออกสองศูนย์สอง แล้วก็เข้ามานะครับงวดแรกที่ลงสิบเจ็ดมกรานะครับได้แปดกับเก้าเข้ามาที่เลขเก้า แล้วก็งวดต่อมานะครับที่ลงนะครับหนึ่งกุมภาหลุดนะครับ แล้วก็สิบหกกุมภานี่กลับมาเดินต่อนะครับ แล้วก็ของงวดที่แล้วนะครับหนึ่งมีนาคมนะครับก็กลับมาเข้าต่อนะครับสูตรนี้ ได้หกกับเจ็ดนะครับกับรางวัลที่ออกหกศูนย์สามนะครับเข้ามาที่หลักร้อยนะครับเลขหก เดี๋ยวงวดนี้เราลองมาตามดูนะครับแล้วก็จะมีอีกหนึ่งสูตรนะครับเป็น สูตรเลขวิ่งสองตัวเหมือนกันนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr. Channel หวยฟรี ทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน เดี๋ยวเรามาดูสูตรเก่าก่อนแล้วกันนะครับสูตรเก่านะครับตามนี้นะครับสถิติก็ตามนี้ มีเข้ามีหลุดนะครับ ของงวดที่แล้วนะครับ คำนวณไว้ได้หกกับเจ็ดกับผลรางวัลที่ออก หกศูนย์สาม ตัวที่เข้ามาคือเลขหกนะครับ เข้ามาที่หลักร้อย เป็นสูตรเลขเด่นหรือว่าเลขวิ่งไม่ปักหลักนะครับสูตรนี้ ของงวดนี้นะครับเรามาดูของงวดนี้ ตำแหน่งของสูตรนะครับก็จะเป็น หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สองบวกกันสองครั้งนะครับแล้วก็หลักสิบเลขหน้าครั้งที่สอง แล้วก็หลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับ หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สองนะครับก็คือเลขเก้า บวกกันสองครั้ง แล้วก็หลักสิบนะครับ เลขศูนย์ แล้วก็หลักร้อยของเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับเลขสอง เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกสองเป็นยี่สิบนะครับได้เลขศูนย์ เพิ่มหนึ่งแต้มนะครับสูตรนี้ ได้หนึ่งกับศูนย์ สิบหก มีนาคมหกเจ็ดนะครับ จะมีมาหรือไม่จะไปต่อหรือเปล่านะครับเป็นสูตรเลขเด่นหรือว่าเลขวิ่งไม่ปักหลักนะครับสองตัว มาบนนะครับ ก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับถึงความน่าจะเป็นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับนี่คือสูตรเก่านะครับ เรามาดูสูตรใหม่นะครับที่จะเอามาให้พิจารณานะครับเป็นสูตรเลขเด่น หรือว่าเลขวิ่งไม่ปักหลักเหมือนกันนะครับ สถิตินี่ก็สิบเอ็ดงวดนะครับที่เข้ามานะครับสูตรนี้ยังไม่หลุดนะครับ งวดแรกนะครับสูตรนี้จะเป็น สูตรแบบบวกร้อยมาลัยนะครับ อย่างงวดแรกนะครับ แปดบวกหนึ่งได้เก้านะครับได้เก้าเอาลงมาข้างล่างนะครับ อันนี้หนึ่งบวกสองได้สามนะครับ แล้วก็ เก้าบวกสามเป็นสิบสองได้เลขสองเพิ่มหนึ่งแต้มนะครับเอาสองตัวนะครับสูตรนี้สองกับสาม ตัวที่เข้ามาคือเลขสองนะครับ หลักร้อยและก็หลักหน่วย งวดต่อมานะครับศูนย์บวกสองได้สองนะครับศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกสองได้สี่ สี่กับห้านะครับออกสี่ สี่ หกนะครับตัวที่เข้ามาคือ เลขสี่ สี่บวกสี่เป็นแปดนะครับอันนี้สี่บวกหกเป็นสิบนะครับ แปดกับศูนย์นะครับบวกกันได้แปดเพิ่มหนึ่งได้เก้านะครับกับรางวัลที่ออกเก้าห้าหนึ่งนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขเก้า เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่นะครับเอาตัวท้ายก็คือเลขสี่นะครับห้าบวกหนึ่งได้หกนะครับ สี่บวกหกเป็นสิบนะครับเอาตัวท้ายนะครับ เพิ่มหนึ่งนะครับได้ศูนย์กับหนึ่งกับผลรางวัลที่ออกเก้าเก้าศูนย์นะครับตัวที่เข้ามาคือ เลขศูนย์นะครับ เป็นสูตรเลขเด่นเลขวิ่งไม่ปักหลักนะครับ เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด ต้องขออภัยนะครับเขียนมาผิด ได้เลขแปดนะครับเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดนะครับ อันนี้เก้าบวกเก้าเป็นเก้านะครับ แล้วก็ อันนี้จะได้สิบเจ็ดนะครับ แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ดนะครับได้เลขเจ็ด เพิ่มหนึ่งได้เลขแปดนะครับ ผลรางวัลที่ออกนะครับศูนย์เก้าเจ็ดนะครับตัวที่เข้ามาคือเลขเจ็ด ของงวดต่อมานะครับ ได้ห้ากับหกนะครับเข้ามาที่เลขห้า เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสองนะครับอันนี้ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสอง สองบวกสองเป็นสี่นะครับสี่กับห้า ออกห้าสี่สี่นะครับเข้ามาสองตัว บวกกันแล้วได้ เจ็ดกับแปดนะครับเข้ามาที่เลขเจ็ด เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหก เจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหกนะครับหกบวกหกเป็นสิบสองนะครับสองกับสาม เข้ามาที่เลขสามนะครับ ศูนย์บวกหกได้หกนะครับหกบวกสามได้เก้า อันนี้ก็หกบวกเก้าเป็นสิบห้าเพิ่มหนึ่งได้หกนะครับ เข้ามาที่เลขห้านะครับ แล้วก็ของงวดที่ผ่านมานะครับ สามบวกเก้าเป็นสิบสอง เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ สองบวกสี่เป็นหกนะครับได้เลขหกเพิ่มหนึ่งได้เลขเจ็ดนะครับ หก กับเจ็ดกับผลรางวัลที่ออกหกศูนย์สามนะครับ เลขหกนะครับเข้ามา ที่หลักร้อย ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาบวกกันนะครับสามตัวนี้มาจากไหนนะครับก็ มาจากสามตัวนี้นะครับ สามตัวบนนะครับ หกศูนย์สามนะครับ หกบวกศูนย์ได้หก ศูนย์บวกสามได้สาม หกบวกสามได้เก้า เพิ่มหนึ่ง เป็นสิบนะครับ อันนี้ของงวดวันที่สิบหกนะครับ มีนาคมหกเจ็ดนะครับ เป็นสูตรเลขเด่นหรือว่าเลขวิ่งไม่ปักหลักนะครับ เก้ากับศูนย์นะครับจะมีมาหรือไม่นะครับผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับ ถ้ามาดูกับสูตรนี้นะครับสูตรเก่าที่เข้ามาศูนย์กับหนึ่งนะครับ ก็จะชนกันอยู่ที่เลขศูนย์นะครับก็ลองไปจับคู่ดูก็ได้นะครับก็ลองดูเผื่อว่ามันมานะครับ ท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์ดูนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ สูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับ อนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr. Channel หวยฟรี ทาง YouTube นะครับแล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือน สถิติก็สิบเอ็ดงวดนะครับสูตรนี้ก็ลองดูนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับเดี๋ยวพบกันนะครับในชุดสรุปนะครับ ต่อไปก็จะรวบรวมสรุปล่างให้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันในชุดสรุปนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ